นี่ครับผม วันนี้เรามีเมนู แกงหอยจูบนี่พี่น้อง กับแจ่ว แจ่วบักพริกตำเองเหรอพี่น้อง แดงๆ เลยเนี่ย คำแรกแหกมันจ้ำแจ่วไปเลยพี่น้อง จูบเอาพี่น้อง สวัสดีครับ กับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับผม กับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเด้อพี่น้อง นี่ครับผม วันนี้เรามีเมนู แกงหอยจูบนี่พี่น้อง กับแจ่ว แจ่วบักพริกตำเองเหรอพี่น้อง แดงๆ เลยเนี่ย กับผักกะหล่ำลวก แล้วก็ผักสลัดนะครับผม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่พี่น้อง นึ่งใหม่ๆ เลยครับผม อายออกฮวนๆ อยู่เนี่ยพี่น้อง หอยจูบ หอยจูบบ้านตรงข้ามเพิ่นไปเอามา เพิ่นก็เลยเอามาแบ่งเอามาสู่พี่น้อง อาจสิได้น้อย เพราะว่าเพิ่นเอามาแบ่งพี่น้อง ถ้าเจ้าของไปหามางมเอง แกงเองก็สิได้เต็มถ้วยพุ้นละ อันนี้เพิ่นแบ่งสู่กันกินเนาะพี่น้อง คำแรกแหกมันจ้ำแจ่วไปเลยพี่น้อง อันนี้ถ้วยเปล่า เอามาใส่เปียกหอย จูบเอาพี่น้อง บ่ต้องเอาไม้มาจิ้มหรอก แซ่บแซ่บ ผักลวกกรอบๆ เลยพี่น้อง ลวกแล้วเอาไปน็อก น็อกน้ำเย็นมันจั่งสิกรอบ แล้วก็แซ่บอีหลีพี่น้อง เข้ากันบักคักไหม มันใส่ข้าวเบียร์มัน มันใส่ข้าวเบียร์นำพี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์มันเฮ็ดให้น้ำมันเหนียว จั่งซี้มันนัว แซ่บ แซ่บหลาย โอ้ แจ่วก็แซ่บพี่น้อง แจ่วออกเปรี้ยวๆ ส้มๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวมันอัดหู ข้าวเหนียวข้าวเบียร์ มาครับพี่น้อง มากินนำกันครับผม ห่วย ห่วย ข้าวเหนียวเหนียว บ่เหนียวดอก ปั้นบ่แน่น แจ่วแซ่บแฮง หอยก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่าตัวน้อย ข้าวเช้านี่พี่น้อง ข้าวเช้ามาได้กินบ่าย น้ำย่อย น้ำผักลวกย่อยปกๆ อยู่ นี่พี่น้อง ตัวน้อยๆ บ่ทันได้ตัวใหญ่ ความกำลังจูบแซ่บ โอ้ ตัวน้อยก็แน่นอยู่เด้ล่ะ ตัวน้อยๆ ตัวแน่นเด้ล่ะ แจ่วแซ่บแฮงพี่น้อง จ้ำแจ่วอีกแล้ว <laughs> เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งปากมัน เนี่ย มีข้าวเหนียวอัดฮูอยู่นะพี่น้อง ข้าวเหนียวอัดฮูแล้วดูดยาก โอ้ ปิดกล้องเขาแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง จั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง ข้าวเช้าแล้วนี่ ข้าวเช้า ข้าวเช้ามากินบ่ายพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้บักหำอาร์ตมีกำลังใจมาหาแนวมาสู่พี่สู่น้อง และทำคลิปอีกต่อไปเด้อครับผม ฝากนำเด้อครับผม จั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอ่ยคำว่า สวัสดีครับ